สวัสดีครับเช้าวันใหม่ตอนนี้เราก็ กำลังเดินจากที่พัก เออเรากำลังเดินไปที่อุ้ยปลูกมันหวานนะนะ ตอนนี้เรากำลังเดินชมบ้านชมเมืองนะครับแล้วเรากำลังจะเดินไปชิบามาตะ อากาศตอนเช้าเช้าคำว่าเช้าของเรานี่คือเที่ยงวันนะ เพราะเพิ่งตื่น โอเคนี่สวนข้างบ้านตรงนี้ที่เจ๊ดูรู้มีทั้งมะเดื่อมีทั้ง เต็มเลยอ่ะได้กลิ่นมะเดื่อเลย คือหมู่บ้านน่ารักมากครับ ดีมาก แล้วก็คราวที่แล้วคลิปก่อนที่ผมพาไป เอ่อ Shibamata ใช่ไหมวันนี้อยากเดินไปกินชาเขียว แล้วก็เลยจะเดินไปกินชาเขียวที่ Shibamata กัน ตอนแรกว่าจะขึ้นรถไฟ แต่ถ้าขึ้นรถไฟไปเนี่ย มันจะต้องเดินไปหารถไฟห้าร้อยเมตรขึ้นรถไฟไปเดินอีก หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรเพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะ เดินดีกว่าจากบ้านเพราะเช็คแล้วจากบ้านไปเนี่ย เออเดินสิบเอ็ดนาที หนึ่งจุดสี่ กิโลอะครับ แต่ผมมองว่าเราก็เดินเนี่ย ดูบรรยากาศไปตรงบ้านหลังนี้สวยนะ นี่ เดินไปเรื่อยๆ แค่ หนึ่งจุดสี่ กิโลค่ะเพราะแต่ละวันล่าสุดน้องชายน้องชายเช็คมานะว่า แต่ละวันอ่ะเราเดินกันสิบแปดกิโล ต่อวัน สุดยอดตอนนี้ท่านป่วยแล้วครับ
ขำแห้งมาก
<laughs> ไปดูกันเลยเดี๋ยวว่าเราจะไปกินชาเขียวที่ไหน นี่นะครับถึงสถานีแล้วเราออกจากสถานีมาเราก็เจอกับ รูปปั้นของนักแสดงคนนี้เลยซึ่งประวัติของที่นี่ก็คือเขาเคยแสดงหนังเรื่องหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากในอดีตนะครับที่สถานที่ถ่ายหนังคือที่นี่นะครับมีหนังเรื่องหนึ่งในญี่ปุ่นในอดีตได้รับความนิยมขั้นสูงสุดเลย และทำให้คนนะยกย่องเกียรติเพราะว่าทำให้คนรู้จักที่นี่ แล้วเชิดชูที่นี่ให้ขึ้นมา ในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งนักแสดงคนนี้ก็จะมาที่นี่บ่อยๆเนี่ยพอเดินออกมาจากสถานีก็เดินตรงมาเลยซ้ายเออไม่ใช่สิออกประตูสถานีก็เดินตรงมาเลยครับ พอเดินตรงมาเรื่อยๆสิ่งแรกที่ ต้องกินเลยนะต้องกินเลยนะ คือชาเขียวร้านนี้ครับ เป็นวาราบิโมจิชาเขียวนะ เอ่อ เดี๋ยว นี่มีหลายอย่างนะ บีบิงชู แต่ที่อร่อยก็คือมีน้ำแข็งใส่ตรงนี้นะ แต่ที่อร่อยที่สุดคืออันนี้ วาราบิโมจิอันนี้ นี่เป็นชาเขียว แล้วก็ที่ข้างล่างอ่ะมีวาราบิโมจิอยู่ด้วย ซึ่งความแตกต่างเข้มข้นอร่อยมาก แนะนำนะ แนะนำ แต่ร้านนี้นะครับ รับแค่เงินสดนะครับ ไม่รับ credit card นี่เขาเขียนไว้ชัดเจน ถ้าใครมาต้องกินนะ นี่อันนี้เลย อันนี้คือ อันนี้คือเป็นแบบที่ไม่ใส่นม แต่ใส่วิปครีมด้านบนนะครับ ผมแนะนำตัวนี้อร่อยกว่า ตัวนี้จะเข้มข้นน้อยลงมาหน่อย คือจะใส่นมข้างใน แต่ไม่มีวิปครีม เห็นสีน้ำตาลข้างล่างไหมครับ นั่นคือวาราบิโมจิ เดี๋ยว insert รูปให้ดูนะ เพราะว่า ผมมาทุกครั้ง ผมกินร้านนี้ทุกครั้งนะ แนะนำมานะครับ หลังจากกินชาเขียวกันเสร็จ เราก็เดินต่อไปที่ร้านของเล่น อารมณ์ว่าของเล่นเก่าโบราณของญี่ปุ่น แล้วก็เหมือนบ้านเราคือไหนนะ สามชุกใช่ไหม แต่นี่คืออารมณ์ packaging เก่าๆ มาเล่น pinball ข้างในมีร้านมี pinball ให้เล่นด้วยนะครับ แค่ครั้งละหนึ่งร้อยเยน สนุกดี เนี่ย อารมณ์ร้านค้าเก่าๆ ของเล่นเก่าๆ ของกินเก่าๆ เต็มไปหมดเลย อารมณ์ของเก่าจริงๆ มีซิโบเนียขนม เยอะแยะมากมาย นี่ตู้เกมเก่า เห็นไหมครับ อยากเล่น อย่างมีส่วนร่วมมา นี่มีของเล่น ตู้เกมเก่า ตู้หยอดกาชาปองแบบโบราณ นี่นะ ซึ่งผมมาผมชอบมาเล่นตัวนี้ พินบอล สนุกสนานมากเนี่ย พินบอลครั้งละหนึ่งร้อยเยน แม้กระทั่งตู้เกมแบบนี้ก็มีนะ นี่นะครับ ใครทันไหม เกมแบบนี้ใครทันไหม ผมเด็กบ้านนอกผมไม่ทันนะ นี่กระจุกกระจิก เยอะแยะมากมายของเล่นของกินขนมลูกอมลูกกวาด เยอะมาก พวกกุญแจตุ๊กตุงตุ๊กตาก็มีนะ นี่นะ มุมเก๋ๆน่ารักน่ารักเพลงยังโบราณเลยเธอไปไปกันต่อดีกว่า ผมพาเดินไวๆนะ ไม่เจาะลึกเพราะผมเจาะลึกมาหลายรอบแล้วไปเดี๋ยวนั้นเราก็จะเห็นป้ายนี้นะ เนี่ยเดินตรงไปเลยครับ นั่นคือตลาดที่เราตั้งใจจะมากัน ไป หลังจากกินเอ่อวาราบิโมจิกันมาแล้วนะครับ เราก็เดินตรงมาสุดทางเนี่ยเราก็จะเจอวัด เดินเข้ามาในวัดนะครับตามสเต็ปเราก็ต้องเดินเข้ามาในวัดเนี่ย อันดับแรกเลยเพื่อนๆเข้ามาก็จะเห็นวัดที่ สวยแต่ไม่ใหญ่มากนะ แล้วก็ให้มองมาที่ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือให้เราเดินมา ตรงบริเวณที่ เจ้าแม่กวนอิมก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถ มาอธิษฐานขอพรทำบุญ ตักน้ำไหว้พระแม่เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ ตักน้ำตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่งน้ำท่านเจ้าแม่กวนอิมขอพร ขอให้องค์เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็เขาจะมี แปรงข้างล่างนะครับ อันเนี้ยเราสามารถเอาแปรงเนี่ยมาขัดล้างทำความสะอาด ขัดล้างให้เจ้าแม่กวนอิมท่านมีความสะอาดนะครับ แล้วก็ขอพรไปด้วยในตัวนะ โอเค หลังจากเสร็จแล้ว ก็เดินมาทางขวามือ ขวามือเพื่อมาล้างมือตรงนี้ได้นะครับ จะบอกข้างๆ แล้วก็ที่วัดแห่งเนี้ยบอกข้างๆเนี่ยเขาจะมีตำนานศักดิ์สิทธิ์ว่า จะมีงู นะครับที่ไข่เป็นทองคำ นะ ซึ่งเราจะมาขอพรตรงนี้ได้เรามาเห็นตรงนี้นะครับ เนี่ยจะมีรูปปั้นงูที่เป็นไข่ทองคำเยอะแยะเลย นะครับ เนี่ยเรามาขอพรขอโชคขอลาภขอเงินขอทองขอความ สุขความเจริญตรงนี้ได้นะครับ เมื่อเราขอพรตรงนี้กันเสร็จแล้ว เราก็สามารถขึ้นไป สักการะ ข้างบนนะครับไหว้พระขอพร แต่สิ่งที่ผมชอบอีก ที่อีกที่หนึ่งที่นี่คือต้นสนต้นเนี้ย ใหญ่และสวยมาก คือต้นสนต้นเดียวแต่สามารถเขาเลี้ยงกันแผ่กิ่งก้านสาขามาด้านขวา มาด้านซ้าย มาด้าน ข้างอ่ะหมดเลยอ่ะ สวยมาก นะ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็มา ไหว้พระขอพรกันที่นี่ นะครับ เมื่อเราเข้าไปไหว้พระขอพรเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะเดินไป เดี๋ยวเราไปเดินนี่กันนะครับ ไปดูการ์เด้น ไปดูสวนที่ขวามือ นะครับ เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวเราไปดูกัน ขออนุญาตไหว้พระก่อนแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ เดินมาด้านข้าง ของโบสถ์แล้วก็เดินมา อ้าวปิดเหรอ ปิดปะ อ้าวเมื่อกี้ปลาอยู่ไม่อยู่หรอ
ไม่อยู่นี่มันดูแบบ ว่ากลุ่มคือเรา
มาเป็นหมู่กลุ่มหมู่คณะก็คนละสามร้อยไง
ยี่สิบคนขึ้นไป
อ๋อเหรอ ทางนี้ก็
คนละสี่ร้อย
อันนี้ซื้อได้เองเลยหรือเปล่านี่ไง
นี่ไงยอดได้ไง แล้วก็
แล้วก็ไปทางไหนอ่ะ
Please purchase ticket ต่อคนผู้ใหญ่
สองร้อยเด็ก
ผู้ใหญ่เด็กราคากลุ่มยี่สิบคนขึ้นไป
อันนี้นะครับขั้นตอนการที่เราจะดูนะ แล้วก็มาซื้อไม่มีไม่มีเจ้าหน้าที่นะครับ เราก็เดินมาแล้วก็เรา ซื้อกับเครื่องได้เลยหนึ่งคน หนึ่งคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยเด็ก ด้วยอะไรด้วย ก็เข้ามาได้เนี่ยได้ตั๋วมาหน้าตาแบบนี้ อ่ะไปไปกันเลย นี่ก็เดินชมเสียว่าค่าเข้าชมแปดสิบนะครับ แปดสิบบาทแล้วก็เดินชมได้ ชมสวนชมการ์เด้น โอ้โหดูแผ่นไม้ดิ แผ่นไม้ใหญ่มาก
เชื่อดี
แผ่นไม้เออ texture เหยียบขึ้นมานี่คือแบบความรู้สึกของ
เออ
ลายไม้อ่ะ
ซ่อม
โอ้ ยาวเลยครับ อืมแผ่นไม้หนามาก ตรงนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่หน้าไม้สดแล้วนะตรงเนี้ย สวยงาม แล้วเราก็ถ้าเกิดซื้อตั๋วเราก็ไปดูโบสถ์ฝั่งนั้นได้ด้วยนะข้างในเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันนี่เราเดินไปดูการ์เด้นก่อนแต่สมัยในอดีตนะครับในการ์เด้นตรงเนี้ยเขาจะมีชุด เซตชาให้ด้วยนะแต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วล่ะสมัยก่อนคือจะมีเหมือนกับมานั่งชมสวนที่ผมเคยอ่านมานะ นั่งชมสวนด้วย แล้วก็จิบชาไป กินขนมไปอะไรประมาณเนี้ย ป่ะไปดู ตรงฝั่งขวา เลี้ยวมาก็จะเป็นการ์เด้นนะตรงนี้สดแต่ไม้แผ่นยักษ์มากๆไม้โคตรยักษ์เลยอ่ะ โอ้ สวยว่ะ จริง ดูดิ โต๊ะนั่งเขามีชาให้ป่ะหรือเขามีชาขายแยกวะ โอ้ แบบนี้ขั้นสุดอะ traditional ขั้นสุดอะ โอ้ นี่ นี่มีห้องน่าจะเป็นห้องส่วนตัวของใครหลายๆคนด้วยนะ เจ้าขุนมูลนายเนี่ยถ้าเกิดมาก็จะนั่งห้องส่วนตัวแบบนี้ นี่ ส่วนนี้ก็มีการ์เด้นข้างนอก มันก็นั่งได้ รักชูมากเพราะไม่มีคนเลย นี่ก็จะเป็นที่แผงกั้นรูปภาพโบราณตั้งโชว์กันไว้ เป็นห้องพิธีละ สวดมนต์ หรูหรากันเลย อันนี้น่ารัก เนี่ยเราก็มานั่ง ชมสวน แต่เราไม่สามารถลงไปข้างล่างได้นะ มีเสียงน้ำตก มีน้ำ อันนี้บรรยากาศภายในนะครับ ที่เดินมารอบสวน เมื่อกี้เรายืนตรงฝั่งตรงข้ามนี่ใช่ไหม เราก็เดินมารอบสวนตรงเนี้ย ก็สวยนะ ทางดงทางเดินถ้าใครจะมาแอคถ่ายรูป แต่น้ำไม่ใสมาก แล้วก็จะมาแอคถ่ายรูปอะไรเงี้ย มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะเหมือนกัน โดยที่ถ่ายรูปโดยที่ไม่มีใครกวน เพราะว่าคนน้อย แต่ละมุมก็สวยละครับ นะ ถ้ามีมาช่วงใบไม้เปลี่ยนสีก็จะมีใบเมเปิลให้เห็น สีเหลืองสีแดงอยู่นะ อืม เงียบสงบ อืม
ห้ามือห้ามือ
เย็นเจี๊ยบแน่นอน มีหลายๆมุมนะครับ กระจุกกระจิกไปเรื่อยๆตามภาษา ญี่ปุ่น ต้นไม้สวย เก่าแก่ นี่มุมนี้ก็ดูดีนะ ดูดิ ลมเย็นๆสงบ สงบ ไปไหม ถ้ามีให้นั่งจิบชาด้วยเหมือนในอดีตจะดีมากเลย ไปเดินออกกันละ เดี๋ยวไปดูตัวโบสถ์เก่าไม้ข้างในกันครับ ทีนี้มาชมตัวภายในโบสถ์เก่านะครับ ซึ่งปกติแล้วเขาจะ กั้นไม่ให้โดนสภาพอากาศข้างข้างนอกนะครับ อันเนี้ย คือจะเห็นว่าเนี่ยเขากั้น กระจกใช่ไหม แล้วก็มาก็มีพวก ไม้แกะสลักวิจิตร เออ แกะสลักสวยเนาะ แกะสลักแบบซับซ้อนแบบดีฟมากอะ่ะ อืม ดูแกะความความลึกดิ รายละเอียดอ่ะ เนี่ยดูดิ อืม ถึงว่าเขาทำไมเขาต้อง เขาต้องแบบไอ้นี่ไว้อะ ต้องกั้นไม่ให้โดนแดดโดนลมอะ ดูนะครับ ความละเอียดนะ ดูดิ เออ ละเอียดจริง ดูความซับซ้อนของเขาดิ อ๋อ ดูกลีบดอกไม้ นี่นะ ดูนะครับ นี่ ซับซ้อนอะ ไม้สนนะ แกะไม้สน โอ้ แกะเก่งอะ ดูความพลิ้วของผ้า นี่ เออ เออ ก็เข้ามาดูก็ดีนะ สวยดี เนี่ยทั้งหมดเลยอะ ทั้งแผงเลยอะ โอ้ ดูความสวยนะ แกะพระพุทธเจ้า
พระอวิตาตาเธอร์เมกันเชีย
สวย เออ โอ้ทั้งหลังเลยอะ แกะสวยจริง สวย พูดได้หลายสวยมากเลย ชอบความซับซ้อนนะ ต้องดูนะครับ แกะจากไม้หนาๆ แล้วก็ลงไปเป็นมิติลึกๆๆๆๆๆลงไปอ่ะ จิตรกรต้องแบบมีจินตนาการแบบขนาดไหนอะที่แบบ แกะความลึกความตื้นอะไรลงไปไล่สเต็ปลงไปอะ ดูนก นกกาเรียนนี่ อ๋อ ลงมาชั้นล่างก็จะเจอกับฐานมังกร นี่นะครับ ตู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 สวย แต่ยังคงรายละเอียดดูดี เป็ดน้ำเนี่ย ใบไม้ที่เหววิไหว เต่า สวยงามครับ ไหว้พระขอพรชมสวนกันเรียบร้อยแล้วก่อนกลับบ้านนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ เข้ามา ซื้อ เครื่องรางกันนิดนึง เป็นการอุดหนุนวัดนะครับ แล้วก็ มีหลากหลายจุดมุ่งหมายในการพกเครื่องรางนะครับ เรามาชมกันที่ซุ้มข้างๆนี้ได้ ซึ่งเงินตรงนี้ก็จะไปช่วยเหลือวัดนะครับ บำรุงวัด ผมคิดว่าวันนี้ทุกคนก็คงจะได้ รู้สิ่งใหม่ๆกับบริเวณ เมืองเล็กๆตรงนี้นะครับว่า มันมีอะไรให้มาทำผมว่าครึ่งวัน สำหรับตรงเนี้ยกำลังดีนะครับ บรรยากาศมา ชิลๆเป็นกึ่งแหล่งท่องเที่ยวกับกึ่งโลคอลคือส่วนมากจะเป็นคน คนพื้นเมืองนะครับ เป็นคนญี่ปุ่นมาเที่ยวกัน ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ แต่อย่าคาดหวังอะไรเยอะ แต่ถ้าคุณคาดหวังในสิ่งที่ผมพามาเที่ยวเนี่ย ก็คือมาไหว้พระมาดูโบสถ์ แล้วก็มาดูโบสถ์แกะสลักไม้ที่สวยมากจริงๆ ถ้ามีเวลาเผื่อมีโอกาสมาแวะมาเที่ยวกันที่นี่นะครับ สงบเงียบ สบายๆ เดินทางสะดวกนะครับ ฝากไว้ เดี๋ยววันคลิปหน้าผมไปเที่ยวไหนที่ญี่ปุ่นต่อ ฝากดูกันด้วย สวัสดีครับ บรรยากาศตลาดนะครับ เดินมาเนี่ยเราก็จะเจอ สาวสวยคนหนึ่งเอ้ย อีกชุดหนึ่งนะเสื้อผ้า ถามเท่าไหร่จ๊ะ
สองพันแปด ไม่หกร้อย
แพงไหมป้าเธอ
ไม่เพราะหนูมีทุกไซส์แล้วอ่ะ ยกเว้นไซส์ใหญ่อะ แล้วหนูจะได้เอามาเรียงกันนะ ได้บล็อกอยู่ปะ
เออพอเหอะ
อันนี้คือป๊าป๊าคือครั้งที่ป๊ากับแม่มาป๊าป๊าซื้อตัวแบบนี้กับตัวจิ๋วๆให้หนูแต่หนูอยากได้ตัวใหญ่ๆแต่แพงเกินไปนิดนึง
อืมแพงไป ตัวเล็กก็หายากกว่า
ใช่
น่ารักกว่า
ตัวตัวเล็กที่หนูหนูให้ดูไหม อันนี้ซื้อ
แล้วมาให้ดูหน้าร้านเขาเนี่ยคุณลุง
ลุงก็เสียใจไหมล่ะเธอไปซื้อร้านอื่นมา
ไม่คือคือร้านนะที่เป็นเหมือนร้านของเล่นเก่าถ้าอยากเห็นมันอยู่แถวนี้ถ้าอยากเห็นไปดูบล็อกก่อนหน้านี้
อ่ะเดี๋ยวก็ร้านที่เราร้านร้านที่เราไปดูแหละ
ไปดูเป็นตัว Baby คิว พี น่ารักไหม เป็นมันนี้เป็นฮิปโปซื้อมาหลายตัวมากเพราะน่ารักมากแต่หนูไม่เคยเห็นที่ไหนเลย
อืม
กินน้ำหอมฉัน
อันนี้คือบรรยากาศตลาดเก่านะครับ ถ่ายย้อนแสงไปหน่อย ขออภัย เพราะเดินย้อนแสงนะครับ ก็บรรยากาศสวยๆ ถ่ายรูปสวยๆ บรรยากาศดี มีที่นี่ที่ขายขึ้นชื่อนะครับ ก็จะมีพวกอะไรนะ ที่เธอกินอะไรนะ
เอาดัง
เออ ดังโงะ แล้วก็จะมีแซมเบ้ ซึ่งแซมเบ้ที่นี่ก็จะเป็นแซมเบ้ที่แบบทำกันสดๆเลยนะ ปิ้งย่างจุ่มซีอิ๊วซีอิ๊วจุ่มซอสกันที่นี่เลย เนี่ยบรรยากาศ traditional ทั่วไป ดีบรรยากาศดีร้านดี เนี่ยพอเดินไปสุดซอยใช่ไหมครับ ก็จะเป็นส่วนของวัดที่เราจะไปเที่ยวกันนะ ตอนนี้ผมเดินย้อนก่อน เดินมา ถ้าเกิดเดินตรงไปทางนี้ครับ ก็จะเดินไปที่สถานี เจ อาร์ ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณลง คุณก็จะเจอวัดตรงๆมาเลย เที่ยวง่ายครับ อันนี้ร้านลูกอมโบราณนะ โอ้ ร้านลูกกวาดอะเธอ
รสชาติอะไรเหรอ
เดี๋ยวเขาทำเขาทำที่นี่เลย
ทำสด
เออ
น่าสนใจ
ลูกกวาดทำสดอะ นี่ไง Taste of soybean
ไหน
นี่ไง soybean อ่ะ flour brown sugar
flour อ๋อ soybean แล้วก็ cocoa sugar
อ่า
cough drop อ๋อ อันนี้เพื่อไอ ดีสำหรับการไอ
อืม ถุงละสามร้อยห้าสิบเยนนี่ไงเครื่องมีเครื่องทำ
ทำอะไรดูเครื่องดิไม่แพงนะสำหรับคนที่ทำเอง ดัง
เออ โบราณไงเธอร้านโบราณ
อันนั้นคืออะไรนะเนี่ยไม่ได้อ่าน
ลองไหมล่ะ
ลองอ๋อมันก็แค่นั้นอะอันนี้คืออะไร
ถามคุณป้าก็ได้มั้ง เนี่ยจะเจออะไรที่เป็นเก่าๆอย่างเงี้ยครับ เพราะเป็นชุมชนโบราณอะชุมชนเก่า เขาจะมีของเก่าๆขาย ของที่ทำกันตรงนี้เลย นี่นะรูปเก่าๆนะครับ ตั้งแต่สมัยเจ้าคุณปู่นะ ผมคิดว่าตั้งแต่เจ้าคุณปู่อะออกรายการทีวีทำขนมปังตังเมมานะครับ อันนี้เจ้าคุณป้าถึงรุ่นที่เจ้าคุณป้าละ สนใจไหม
อยากลองชิม
อยากลองซอยบีมอะแต่มันมีถุงใหญ่อะอยากลองซอยบีม
ฉันว่าอันนี้ควรจะลอง
หกสิบบาท
น้ำแก้ไอ
ใช่
หกสิบบาท ห้าร้อยห้าสิบเหรอ ซอยบีนห้าร้อยห้าสิบ
อืม เอาดิเติม
ถุงใหญ่ขี้เกียจแบก นี่ร้านเซมเบ้ที่บอกนะครับ ถ้าเกิดดูข้างในนั่นน่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
ข้างในคือเขาที่กันชอบกินไง
โอ้ยังเหมือน
นี่เขาปิ้งกันสดๆอยู่ตรงในนี่เลยนะ
ดูต่อ
ใช่ใช่เหมือนโดโซแต่แข็ง
อยากกินอันนี้
มันแข็ง เนี่ย มีหลายๆรสชาตินะเขาปิ้งกันเห็นเห็นเลย อยากเห็นอารมณ์นี้ก็ต้องมาที่นี่นะเนี่ย
เอาอันนี้ที่เป็นซอยบีมอะดีกว่า
ไม่อันนี้ soybean แต่มันมีสาหร่าย
หอม หอมมิโซะกันเลย
ลองดิไม่มีมัน
เนี่ยถุงละเจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบแพงปะวะ
ก็แพงแหละแต่เขาทำเขาก็ขายความเป็น
ทำสดทำแต่ละอันเลยนะไม่ใช่ใช้เครื่องทำนั่งปิ้ง
เขาก็ขายความความเป็นไอ้นี่
มีตังค์ปะล่ะ
จะขายไหมอ่ะ
ทำไมเขาไม่ขายเนี่ยอันนี้น่ากินโอ้แต่พันหนึ่งเลยเนาะมีสลายด้วย อันไหนหนูเขามีอันเล็กๆว่ากัน เนี่ยลูก เนี่ยร้อยหกสิบนี่ไงอยากชิมเอาแบบเนี้ยเนี่ยแปดสิบร้อยหกสิบเอาอันไหน โอ้ my god นี่เขาซื้อแบบมีสาหร่ายนะครับ มีห้าสิบเนี่ย เนี่ยรูอ่ะมีรูเนี่ยเนี่ย
ป้าบอกจะให้
ได้มาแล้ว
ป้าบอกว่าจะให้หนูหมื่นนะ
ทวงออกสื่อเลยเว้ย เมื่อวานที่เธอให้ตังค์ฉันมาแล้วเขาบอกขอหมื่นหนึ่งขอหมื่นหนึ่งขอติดตัวไว้เผื่อหนูหลง พอเผื่อหนูหลงว่างั้น
เครื่องรางเจ็ดร้อย
นั่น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 ระวัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป๊าป๊าให้
ระวังนี่แหละ นี่แหละเขาเนียนอย่างนี้แหละ
เฮ้ยป๊าป๊าเอาไปหมดเลยเหรอ
เอาแล้วทำไม
แบ่งให้ลูกนะ ขอหน่อยหนูพาเปิดกระเป๋าตังค์แล้วเนี่ย
นี่นะก็ขนมซัมเบ้อ่ะลองกินซัมเบ้สิจ้าอร่อยไหมอร่อยเธอ เนี่ยเขาทำซัมเบ้เนี่ยเห็นไหมทุก ทุกร้านก็นั่งปิ้งกันอย่างนี้โชว์กันเลยนะครับ handmade จริงๆอ่ะมันคือไม่ได้แบบ machine made นะเนี่ยเขาปิ้งทีละชิ้นทีละชิ้นอย่างนี้เลยครับแต่ร้านนี้ดูน่ากินกว่าเมื่อกี้นะเมื่อกี้นะแต่เราซื้อไปละ รสชาติพอๆกันละครับส่วนตัวผมชอบรสชาตินะแต่ผมไม่ชอบความที่มันแข็ง
หนูชอบเพราะหนูปิ้งกินที่บ้าน
มันแข็งอ่ะ นี่นะใครอยากมาลองแซมเบ้ handmade นี้ก็มาที่นี่นะครับ อันนี้ร้านขายของดอง ของดองสารพัดข้าวดองสารพัดแม่มันชอบของดองเนี่ย อะไรจ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นน้ำมันพริก อันนั้นมันพริกเนี่ยชิมนี่นะอันนี้กระเทียม อันนั้นที่ไดโซเอ้ยไม่ใช่ ที่ไหนนะ
อืม อร่อย
เป็นไงคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ
เพราะบอกว่าเพราะหนูเป็นคนชอบกินแบบข้าวขนมพวกนี้อยู่แล้วที่มันเป็นเหมือนแบบมีถุง mix อะที่เขาขายกัน
อืม นี่กินสดนะจ๊ะ
อร่อย น่าจะซอสมากกว่านี้แต่ก็โอเค
ร้านอาหารน้ำแข็งใสก็มีนะครับที่นี่ นี่นะเป็นของโชว์ร้านโบราณโบราณนะแต่นี่คือที่สิ่งที่มาแล้วต้องกินทุกครั้งคือตรงนี้ก็คือเป็น ลักษณะขนม เหนียวชื่ออะไรนะ ขนมชื่ออะไรนะลืมทุกทีเลย ดังโงะ แต่ที่นี่มีดังโงะถั่วแดงชาเขียวแล้วก็มีดังโงะซอสซีอิ๊วด้วยนะครับ เนี่ยร้านตรงนี้คือร้านดังโงะหมดเลยสามารถกินในร้าน กินในร้านได้ กินข้างนอกได้ซื้อเทคเอาไว้ได้กินในร้านได้นะ นี่ นี่นะ เรายังคงอยู่กับ แซมเบ้นะครับเนี่ยเต็มเลยทุกบ้านจริงๆทุกร้านทุก shop ที่นี่คือจะนั่งทำเห็นไหมครับ นะเขานั่งปิ้งกันอยู่นะอย่างเงี้ย นั่งปิ้งกันสดๆเลยอะจริงๆแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างก็คือนี่นะขนม ตัวแดงนี่ เห็นไหมขาดไม่ได้จริงๆคือมาถึงนางก็ต้องกินเลยเห็นไหม นี่ เราก็ต้องมีเบิ้ลสองนะ ทุกครั้งก็มาก็ต้องเบิ้ลสองเนี่ยขนม
こちらですね。
นี่ดังโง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  ดังโง อ้าวร้อยยูโรซะแล้ว เจ๊จ่ายร้อยยูโรได้จ้าใจปั้มที่สุด
お預かりいたします。
นี่นะเป็นร้านประมาณนี้ครับ ซื้อกลับบ้านซื้อกินได้ ร้านเขามีสองฝั่งนะครับฝั่งนู้นสามารถนั่งกินในร้านได้แต่ถ้าเราขี้เกียจนั่งกินในร้านเราก็มาซื้อฝั่งนี้แล้วเราก็ นั่งกินหน้าร้านได้ อันนี้คือเขากิน สองรอบนะครับแต่ละวัน นักกันพูดกับอิงแต่พูดถึงกันโอ้งง เดินเยอะครับตอนนี้สมองไม่ค่อยดีละ
จบปันไปแล้วนะครับกับอีกหนึ่งคลิป Shibamata Tokyo เดินชิคๆชิลๆย่านเมืองเก่า ย่านอารยธรรมเก่าๆตลาดเก่า คนไม่เยอะไม่พลุกพล่าน ใช้เวลาครึ่งวันครับพอ มาเสพบรรยากาศง่ายๆชิลๆกินชาเขียวอร่อยๆ แล้วก็เดินเล่นตลาด แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ อย่าลืมแวะวัดนะครับ วัดเล็กๆ แต่สวยงามมาก ฝากไว้ด้วย สวัสดีครับ